สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะเมื่อเช้าก็เข้าไปดูในแชทนะครับก็เจออยู่ท่านหนึ่งนะครับนะก็มาพูดคุยในเรื่องของสินเชื่อ Wing ละกันนะฮะ Wing สินเชื่อนะครับนะเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดผมนะครับก็มีพิมพ์เข้ามาอยู่นะครับ Wing สินเชื่อนะครับก็เจอกันเยอะนะครับ Wing สินเชื่อเนี่ยนะครับโทรทวงข่มขู่ด่าหยาบคายอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการประจานเนี่ยก็โดนกันไปเนี่ยนะครับบางคนก็โดนบางคนก็ไม่โดนนะครับ50-50 นะครับใครที่เจอ Wing สินเชื่ออยู่ยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์นะฮะใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านเนาะหลายๆท่านก็ผ่านจุดนี้มาได้แล้วนะครับก็มีโดน Wing สินเชื่ออยู่เหมือนกันนะฮะบางท่านก็โดนประจานบางท่านก็ไม่โดนนะครับทีนี้การประจานเนี่ยนะครับนะฮะมันจะประจานในบ้านฟ้านะที่ใครทราบดีนะครับก็เอารูปภาพไปตัดต่อนะครับเหมือนกันหมด นะเอารูปเรารูปเพื่อนเราเนี่ยมารวมกันนะครับแล้วก็ใช้ข้อความนะครับในสิ่งที่หยาบคายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในภาพ แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพื่อนในบ้านฟ้า นะฮะถ้าถามตรงนี้จะป้องกันนะครับหลายๆคนก็ล็อกโปรไฟล์บ้านฟ้าบางคนก็ปิดเล่นชั่วคราวนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่นะฮะพักสักเดือนหนึ่งนะครับก็มีแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไอการที่เราล็อกโปรไฟล์ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมมันถึงไปคอมเมนต์ไปประจานที่บ้านฟ้าของเพื่อนเราได้นะครับเพราะว่ามันทราบข้อมูลก่อนนะครับการทราบข้อมูลมันก็มีหลายแบบนะครับ คือมันได้เบอร์เพื่อนๆเราไปแล้วอ่ะจากการแฮ็กเบอร์มือถืออ่ะตั้งแต่แรกอ่ะนะครับ มันก็โทรไปหาเพื่อนเรานะสอบถามเพื่อนเราได้สมมุตินะถ้าเพื่อนเราทราบเนี่ยว่าชื่อบ้านฟ้าเราชื่ออะไรเนี่ยเขาก็อาจจะบอกกันนะครับมันมีหลายแบบนะฮะบางท่านก็อาจจะใช้ชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองเนี่ยในการตั้งชื่อนะครับในบ้านฟ้าเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ซะนะครับอาจจะเปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยก็ได้นะรูปภาพอะไรต่างๆนะครับก็พยายามไว้นะครับล็อกโปรไฟล์ไว้ไม่ให้มันทราบข้อมูลเราได้แบบ เรียกว่าไงให้ทราบแบบยากๆหน่อยอ่ะอย่าไปง่ายเกินไปนะครับ แอปพวกนี้นะครับ Wing สินเชื่อเนี่ยนะครับมันโทรตามข่มขู่เนี่ยหนักตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับช่วงแรกนะฮะในเรื่องของการประจานก็อยู่ใน2อาทิตย์แรกเหมือนกันนะครับถ้าเข้าอาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4แล้วเนี่ยไม่มีประจานก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ทราบข้อมูลเรานะครับ Wing สินเชื่อมีโดนกันเยอะนะครับนะฮะมีโดนกันเยอะนะฮะก็หลายๆคนก็ผ่านได้เราอดทนก่อนนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะการที่มันโทรหาคนอื่นโทรนู่นโทรนี่คือเราต้องอธิบายด้วยแหละนะครับอธิบายคนรอบข้างให้เข้าใจอ่ะคือมันแฮ็กเบอร์มือถือตั้งแต่แรกอ่ะเราก็ต้องบอกเขาโอ้โหไม่มีใครเอาชื่อไปค้ำประกันกันง่ายๆขนาดนั้นใช้ชื่อเล่นกับเบอร์โทรเหรอนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงคนค้ำเนี่ยมันก็ยังไม่รู้เลยขนาดตัวเราเองเนี่ยนะครับบัตรประชาชนของคนรอบข้างเรายังไม่มีเลยการค้ำประกันกันมันก็ต้องใช้พวกเอกสารพวกนี้อยู่แล้วนะครับไอ้นี่มันโดนแฮ็กเบอร์มือถือไงนะครับเลยโทรหาคนอื่นนะฮะใครที่โดน Wing สินเชื่อนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับนะก็ จะได้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านแล้วก็พี่ท่านนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เห็นมีทักเข้ามาอยู่นะครับนะฮะ สินเชื่อที่ชื่ออะไรเนี่ยจักรวาลแคปิตอลเนี่ยนะครับนะเข้าไปสมัครนู่นนี่นั่นและมีทั้ง statement สลิปเงินเดือนนะฮะก็จะกู้ 50,000 ถึง 100,000 นะครับเนี่ยมันเป็นเคสแบบ พื้นๆเลยนะครับ 50,000 100,000 เนี่ยนะครับและทีนี้มันบอกว่าไง ให้โอนเงิน ล่วงหน้าก่อน1เดือน คือเราไปกู้อ่ะอย่าไปเสียเงินก่อนนะครับเนี่ยแล้วไปพูดเนี่ยไปพูดคุยไปส่งเอกสารกันทางบ้านเขียวเนี่ยทางแอปเขียวนะครับมิจฉาชีพ 100% นะฮะอย่าโอนก่อนครับนะอย่าโดนหลอกง่ายเกินไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะ คือชื่อพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหจก.เป็นบริษัทนะครับนะบางทีอ่ะเขามีจริงนะครับนะฮะบริษัทหรือ หุ้นส่วนจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยห้างหุ้นส่วนเนี่ยเขามีอยู่จริงนะครับแต่ว่าพวกมิจฉาชีพอ่ะชอบเอาชื่อพวกนี้ไปแอบอ้างแล้วก็มาหลอกประชาชนอย่างเราเนี่ยนะให้กู้สินเชื่อแต่ต้องโอนเงินก่อนนะฮะหรือไม่ก็บอกเรากรอกเลขที่บัญชีผิดตัวหนึ่งต้องโอนเงินแก้ไขนะหรือโดนแรกๆเลยก็คือให้โอนเงินค่าสมัครค่าสมาชิกค่าธรรมเนียมค่าเครดิตอะไรต่างๆ โอ้อย่าโอนก่อนเลยนะครับบาทเดียวผมยังเสียดายเลยนะฮะถ้าโอนให้พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับนะจงเรียนรู้นะครับนะอย่าเสียเงินง่ายๆครับไปกู้เขาอ่ะต้องได้เงินเขาก่อนไม่ใช่ไปโอนให้เขาก่อน